สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Customer Trader Thailand กันนะครับผม ก่อนอื่นเลยก็ขอกราบสวัสดีปีใหม่ทุกคนด้วยนะครับผม ก็ คลิปวิดีโอนี้นะครับก็จะมาทำ บันทึกการเทรดนะครับผม Trading Journal ต่อจาก EP ที่แล้วนะครับ หรือสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ก่อนปีใหม่นะครับผม สำหรับวันนี้นะครับผมก็เป็นวันที่ 2 มกราคมนะครับผม 2569 นะครับผม ซึ่งเป็นเวลา 8:22 นาทีนะครับผมโอเค ก่อนที่จะเข้าสู่ setup การเทรดหรือโมเดลการเทรดนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมขออธิบาย แนวโน้มนะครับ หรือโครงสร้างราคาปัจจุบันก่อนนะครับผม ผมจะขอปรับเข้ามาที่ time frame 15 นาทีกันนะครับ15 นาทีนะครับผมก็ โครงสร้างราคาหลักนะครับ ก็กลับมาเป็นในทิศทางของ bearish เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็คือสวิงหลักของ 15 นาทีนะครับ ก็คือ bearish นะครับ ส่วน สวิงรองนะครับผมสวิงรองนะครับ หรือโครงสร้างย่อยนะครับ ก็เป็นในส่วนของ bullish นะครับ หรือ internal bullish นะครับผมเช่นเดิมครับผมผมจะเทรดไปตามโครงสร้างรองนะครับ ก็จะเน้นไปในทิศทางของฝั่ง buy นะครับผมฝั่ง buy โอเค ทีนี้เราได้ bias การเทรดแล้วนะครับผมทีนี้เรามามองหา setup การเทรดกันนะครับ อ่ะก่อนอื่นเลยนะครับ ก่อนจะทำการเทรดได้นะครับ ผมจะมองหา POI ก่อนนะครับ ผมก็จะมีอยู่ 2 โซนนะครับ ก็คือ swing low ของinternal ชุดนี้นะครับผมเป็น extreme zone แล้วก็ จะมีในส่วนของPOI ที่2ที่1นะครับ POI ที่1นะครับก็คือเป็นSupply to demand flip นะครับผมเป็นdemand ที่สามารถทำลาย supply extreme ชุดนี้ได้นะครับผมโอเค จะเป็นโซนแรกนะครับผมที่ผมจะมองหา setup ในฝั่งของ buy นะครับ ทีนี้เมื่อเราได้ POI เรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็จะมามองหา setup การเทรดกันนะครับผม โอเคครับ ตามเดิมนะผม เราจะเห็นได้ว่าบริเวณของ demand flip ตรงนี้นะครับผมผมจะเห็นทุกคนจะเห็น range นะครับผมซึ่งเป็น ขา swing range ของ 15 นาทีในฝั่งของ เอ้ย5นาทีในฝั่งของซ้ายมือนะครับ ก็คือชุดนี้นะครับผมชุดนี้นะครับผม ชุดนี้นะครับ เหมือนเดิมครับโมเดลง่ายๆครับก็คือรอราคาลงมา sweep range inducement นะครับ ก็จะปรับเข้าไปใน low time frame นะครับผม1นาทีนะครับ เพื่อที่จะมองหา supply นะครับ ที่สามารถส่งราคาลงมา sweep ตรงนี้ได้ เหมือนเดิมครับผม การที่จะเทรดฝั่ง buy เนี่ย ผมจะรอให้ ราคาเนี่ย Sweep ราคาเนี่ยทำลาย supply ที่ส่งราคาลงมา sweep ตรงนี้ได้นะครับ ก็ทำลายเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็เกิด demand ขึ้นมาใหม่ชุดนี้นะครับ ก็ได้ทำการเข้าเทรดที่บริเวณ demand zone ชุดนี้นะครับ แล้วก็ทำการวาง stop loss ไว้ที่ 600 point นะครับผม เหมือนเดิมครับ TP จะเก็บที่ 5RR นะครับเพื่อนๆ TP จะเก็บที่ 5RR นะครับ ก็คือบริเวณ 4,377 จุด เอ้ย 4,377 นะครับ ราคานี้นะครับผมก็ประมาณ 3,000 จุดนะครับผมก็มารอลุ้นว่า setup การเทรดชุดนี้นะครับ จะขึ้นไปถึง TP ได้หรือเปล่านะครับผมก็เป็นบันทึกการเทรดนะครับ เข้าเทรดประมาณขอดูเวลาก่อน ได้ออเดอร์นะครับ ประมาณ8โมงประมาณ8โมง15นาทีนะครับผม โอเค8โมง15นาทีนะครับตอนนี้ก็เป็นเวลา8โมง26นาทีแล้วนะครับผมก็มารอลุ้นว่า ราคาเนี่ยจะกลับขึ้นไปตามแผนที่เราวางไว้หรือเปล่านะครับผมก็รอมาติดตามกันนะครับ มาอัปเดตกันต่อนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็กราฟก็ขึ้นมาใกล้จะถึง Take Profit หรือถึง TP กันแล้วนะครับผม ก็ตอนนี้ก็เหลือประมาณสัก 600 point นะครับ แต่ผมจะทำการตั้งTrading Stop ไว้นะครับผมประมาณสัก 1.5R หรือ 2RR นะครับผม ประมาณ 1,100 เอ้ยประมาณ 1,212 point นะครับ ตรงนี้นะครับผมจะทำการ Trading Stop ทิ้งไว้นะครับทุกคน ที่ราคา 4360 นะครับ อ่ะจุดนี้เป็นจุด Trailing Stop นะครับ ถ้าในกรณีที่ราคาเนี่ยขึ้นไปไม่ถึง TP นะครับ แล้วกลับลงมานะครับผมจะเป็นการเก็บกำไรอยู่ที่ 2R แทนนะครับ โอเค เดี๋ยวผมมาอัปเดตกันต่อเนาะว่าจะ TP หรือ Trailing Stop นะครับ ตอนนี้นะครับผม ราคาก็มาถึงตามเป้าของเราแล้วนะครับ ก็คือ Take Profit ไปแล้วเรียบร้อยนะครับเพื่อนๆครับ เทรดนี้นะครับผมใช้เวลาประมาณ เดี๋ยวผมขอเช็คแป๊บนึงนะ 2 ชั่วโมง 50 นาทีนะครับ ในการถือออเดอร์นะครับผม 2 ชั่วโมง 50 นาทีนะครับผมตั้งแต่8โมง15 นาทีนะครับ จนถึงประมาณ11นาฬิกานะครับผม 8 นาทีนะครับจนถึงตอนนี้นะครับผมก็ take profit เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม โอเค ก็เก็บกำไรไปตามเป้านะครับผม 3,000 จุดนะครับ หรือ 5RR นะครับผมสำหรับเทรด setup นี้นะครับผมก็ TP นะครับผมบวกมา 5RR นะครับ แล้วก็จำนวน point ประมาณ 3,000 นะ 3,000 point นะครับผม3,000 จุดนะครับ 3,000 จุดนะครับ ก็เก็บกำไรไปในช่วงเช้าของวัน ศุกร์นะครับผมก่อน วันศุกร์นะครับ สุดสัปดาห์นะครับผม โอเค ก็ หวังว่าคลิปนี้นะครับ หรือเป็นบันทึกการเทรดที่ผมทำขึ้นมาเนี่ย เป็นแต่ละ EP แต่ละ Daily แต่ละวันนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ให้กับเพื่อนๆเทรดเดอร์หลายๆคนนะครับผม ที่กำลัง มองหา setup การเทรด หรือต้องการกลยุทธ์ไปปรับใช้กับเทคนิคของตัวเองนะครับผมก็ สามารถนำไปใช้ปรับ กับเทคนิคที่ตัวเองเทรดได้นะครับผม ก็ไม่ได้ยากนะครับสำหรับเทคนิคการเทรดแบบนี้นะครับผมก็ ขอให้ทุกคน ติดตามผลงานไปเรื่อยๆนะครับผมใครที่เข้ามาดูใหม่ก็ขอฝากกดติดตามช่องนี้ไว้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมก็ สวัสดีครับ